เหรียญมีปีกมีเยอะไหม
พอมี
เนี่ยพอเวลาคุณมีเหรียญมีปีกแบบเมื่อกี้มาเห็นป่ะ คุณก็ ทำการตัดโดยเอาเหรียญเนี่ยเหรียญมันจะมีขอบข้างเห็นป่ะ
อันนี้บล็อก
พอเวลามีปีกอะใส่ปุ๊บแล้วคุณก็
เอาวางไม่โดน
นะ ดันพอดันเสร็จเนี่ยมันก็ขาดออกมาเป็นเหรียญไงข้างก็เป็นรอยตัด
อ่า
อันนี้คือมีตัวตัดแล้ว แต่ในสมัยก่อนมันยังไม่มีเครื่องเจีย ไม่มีเครื่องเจาะ
อืม
ไม่มีเครื่องกลึงเข้าใจไหมโอเคเขามีมาเป็นร้อยปีมันมีต่างประเทศมันมาไทยปะล่ะ เข้าใจไหมเราต้องนับว่าไอ้ที่มีแต่มันมีที่ไหนล่ะมันมีอยู่ในไอ้โรงงานใหญ่ๆ แต่เขาเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องการผลิตพระหรือยัง ดังนั้นน่ะไอ้ตัวตัดเนี่ยมันยังไม่มีในสมัยก่อนมันก็สร้างโดยการตีกระบอกก่อนเพราะเหรียญทำไม่เยอะ พอตีกระบอกเสร็จปุ๊บ ถามว่าทำไมสมัยก่อนถึงตีกระบอกแล้วมาเปลี่ยนเป็นเลื่อยมันเกิดจาก ความต้องการผลิตที่เยอะขึ้น
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
ตอนนี้ประเด็นที่เถียงกันใหญ่โตคือเพราะกัน ใช่ไหมก็ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเพราะกันเนี่ย มันไม่ใช่กรรมวิธีการใช้บล็อก3ตัว มันเป็นวิธีเฉพาะ มานั่งเถียงกันว่ากระบอก
อืม
หรือไม่ใช่กระบอก
ลงประกันเลยเหรอ
ใช่วิ
ถ้าตามข่าวละวาก็คือ
กระบอก
ก็บอก
เพราะว่ามันไม่ใช่เลื่อยไง
ครับ ใช่พอเป็น
เข้าใจป่ะ
ถูกอ่า
แต่คนน่ะคิดว่ามีแค่เลื่อยกับกระบอกไง
จริงๆแล้วมีอะไรอีก
จริงๆมันมีกรรมวิธีหนึ่งซึ่งไม่ได้ตั้งชื่อเรียกกันไว้ ซึ่ง ปั๊มกระบอกอ่ะมันจะมีบล็อกเป็นแบบนี้ เนี่ย เหมือนที่ตำหมากยายอ่ะคุณจะต้องมีปอกตรงกลางปอกเนี่ยบังคับทรง
เข้าใจพี่
ดังนั้นเนี่ยต้องเอา ไอ้เจ้าปอกเนี่ย สวมเข้าไป
ครับ
แล้วก็เอาแผ่นน่ะใส่ไปตรงกลางแล้วปั๊ม
อ่า
คุณเข้าใจไหมฮะฉะนั้นการจะเอาแผ่นเข้าไปได้ต้องทำยังไง เลื่อย แล้วปั๊ม แต่ไอ้ที่เอาเหรียญที่ผลิตแล้วโยนมาโยนใส่กระบอกอะไอ้ที่โยนใส่เนี่ยมันแผ่นยังไม่ได้ปั๊ม แต่ผมพูดไปอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ไม่เป็นไรแต่ผมพูดให้คนน่ะ ที่ไม่เข้าใจได้เข้าใจ ว่าก็เอาแผ่นน่ะ เนี่ยอย่างเนี้ย นะถ้าคุณอยากจะ ใส่
อืม
เนี่ยคุณก็เลื่อย พอเลื่อยเสร็จอ่ะ เอาอันเนี้ยใส่อันนี้ป่ะ
อืม
ก็จะเหลือพื้นที่อยู่เอาเนี่ยแผ่นเนี่ยเลื่อยใส่ลงไป
อ่า
ใส่เสร็จก็เอาตัวบนนี้ตำ พอเวลาตำลงไปเนี่ย มันแบนลงมันจะขยายออกข้าง
อ่า
พอขยายออกข้างไปไหนไม่ได้มันจึงปิ้นขึ้นไง
เขาเรียกว่าปีกนะ ที่เรียกว่าปีกกันใช่ไหม
ที่ปิ้นขึ้นเป็นขอบกระด้ง ดังนั้นน่ะเขาไม่ได้เอาเหรียญไอ้ที่ปั๊มแล้วมาใส่ เขาเอาแผ่นที่ยังไม่ได้มีรูปลักษณ์อะแผ่นเปล่าๆนะมาใส่แล้วปั๊ม นะซึ่งถามว่าอ้าวทำอย่างอื่นไม่ง่ายกว่าแล้วมันง่ายแต่ตอนนั้นมันยังไม่มีไง มันก็เหมือนสมัยก่อนอะ ถูกป่ะ ตัดหญ้าต้องใช้อะไร นะต้องใช้จอบถาก ใช้เครื่องตัดหญ้าไม่ง่ายกว่าแล้วมันง่ายกว่าแต่ตอนนั้นมันยังไม่มีเครื่องตัดหญ้าไง นะสมัยก่อนจะวิทน้ำต้องทำอะไรโอ
ฮะ
ต้องทำอะไร
ใช้ไอ้นั่นไอ้
ไอรหัส
รหัส
ถูกป่ะ
ที่เป็นไม้อะ
ทำไมอะใช้ท่อใช้เครื่องสูบน้ำไม่ง่ายกว่าง่ายกว่าแต่ตอนนั้นมันยังไม่มีไง ไม่ต้องอย่างไรไถนาทำไมสมัยก่อนใช้ควาย ไม่ใช่รถไถอะเมื่อก่อนมันยังไม่มีนั่นละ ก็เลยให้เข้าใจว่า แค่เขาไม่เข้าใจ เขาก็เลยอธิบายตามที่เขาเข้าใจ ซึ่งมันอาจจะเป็นความเข้าใจที่ ไม่ถูก ไม่มีใครเขาเอาเหรียญที่ปั๊มเสร็จมาใส่หรอกครับคือเขาใส่แผ่นเปล่าๆ
อืม
เพราะบล็อกอะมันอยู่เนี่ยตัวนี้ เนี่ย เอาปอกใส่ไปเอาแผ่นใส่ไปจะเอาใส่ได้ทางต้องเลื่อยถูกไหม พอเลื่อยใส่ไปเสร็จพอปั๊มเสร็จขยายออกข้างไปไม่ได้ก็ขึ้นปิ้น แต่เขาอะกำลังจะเอาสิ่งที่เห็นในปัจจุบันอะ ไปบอกว่ามันคือสิ่งเดียวในอดีตมันไม่ได้มันคนละเรื่อง มันต้องย้อนไปมองในอดีตว่าในอดีตอะ มันมีวิธีการผลิตมีเทคโนโลยีได้แค่ไหน นะครับ นี่ เห็นไหมแล้วพออีกบล็อกหนึ่งเป็นบล็อกโอมีบล็อกไหม พอหลังจากไอ้บล็อกสามตัวเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกอัดกระบอกหรือตีกระบอกมันต้องมีกระบอกตรงกลาง พอเวลามันยาก เขาก็เลยนะบอกไม่ต้องละไม่ต้องไปมีไอ้บล็อกตัวนี้ละ ใช้บล็อกสองตัวไอ้บล็อกสองตัวมันจะไม่มีเดือยโผล่มารับ มันจะเป็นเรียบๆยากอะบล็อกหายโอ
บล็อกข้างหลัง
ไม่ให้แล้วก็หาไม่เจอ ล่างก็ซื้อไอ้นั่นน่ะ
อ่ะได้นี่
ซื้อมากายสิทธิ์อ่ะเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ว่าเขาเสกแล้วมันก็ของก็เด้งออกมาเลย
โอเค กูว่ามึงหนูนี่จะหนักกว่าเขาอีกนะ อ่ะเห็นไหมคราวนี้บล็อกยุคใหม่อ่ะ เห็นป่ะจึงเป็นบล็อกที่ไม่มีเดือยมารับเห็นป่ะอันนี้คือบล็อกจมลงไปเลยนี่บล็อกสองตัวก็บล็อกหน้าบล็อกหลังเอาแผ่นวาง
อ่า
ตามปุ๊บเห็นไหมเหลือปีก
แล้วมีปีกก็บานออก
อ่ะ
อ่า
ก็เอาปีกออกโดยการเลื่อยไง อันนี้มันเป็นวิธีการคิดเพื่อผลิตให้ได้ง่ายขึ้น
ไม่ นี่ เอางี้พูดถึงที่เข้าใจง่ายคือพระธาตุกระดานลมนาถ
ใช่
อันนั้นคือมาตามก่อนแบบนี้
ถูก
พอตามเจกบาลเป็นปีกเลย
ใช่
บางคนก็
แล้วก็เลื่อยแล้วก็เลื่อย
เนี่ยก็จะเป้าเป็นแบบนี้
เหมือนเหรียญ
คือบางคนก็พิเรนเก็บแบบมีปีก
ก็ได้อีกแหละ
แต่เอาแล้วล่างจากนั้นก็
เขาไม่ได้พี่เลหรอกเขารับจากวัดมายังไงเขาเก็บแบบนั้น
แล้วล่างจากนั้นก็เอาไปทำอะไรต่อไปปั๊ม
ตัดดิตัดมาเหรียญไงเขาก็มีตัวตัดไง ตัวตัดเป็นแบบไหนเอา
อืม
เข้าไปวันนี้เอา ได้เอา ตัวตัดก็เป็นแบบนี้ไง
ลองปั๊มสักเหรียญมาเอาเหรียญทองแดง
นี่
ต้องมีเครื่องต้องมีเครื่อง
นี่ก็แท็กกันเอง
เนี่ย นี่ ตัวตัดก็เป็นแบบนี้ไง โอ้ตัวตัดโน้ตที่ไปอยู่ไหนมาแล้วลูก ไอตัวนี้มันตัวบังคับไปแล้วไอตัวที่ปลดล็อกแล้วอยู่ไหนอะ คือคุณอยู่ตรงเนี้ยคุณจะได้เห็นทุกอย่างแหละเพราะอะไรเพราะผมเอาไว้สอนเวลาผมทำคอร์สสอน เนี่ย เหรียญมีปีกมีเยอะไหม
พอมี
เนี่ยพอเวลาคุณมีเหรียญมีปีกแบบเมื่อกี้มาเห็นป่ะ คุณก็ ทำการตัดโดยเอาเหรียญเนี่ยเหรียญมันจะมีขอบข้างเห็นป่ะ
อืม
อันนี้บล็อก
พอเวลามีปีกอะใส่ปุ๊บแล้วคุณก็
เอาวางให้ดู
นะ ดันพอดันเสร็จเนี่ยมันก็ขาดออกมาเป็นเหรียญไงข้างก็เป็นรอยตัด
อ่า
อันนี้คือมีตัวตัดแล้ว แต่ในสมัยก่อนมันยังไม่มีเครื่องเจีย ไม่มีเครื่องเจาะ
อืม
ไม่มีเครื่องกลึงเข้าใจไหมโอเคเขามีมาเป็นร้อยปีมันมีต่างประเทศมันมาไทยปะล่ะ เข้าใจไหมเราต้องนับว่าไอ้ที่มีแต่มันมีที่ไหนล่ะมันมีอยู่ในไอ้โรงงานใหญ่ๆแต่เขาเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องการผลิตพระหรือยัง ดังนั้นน่ะไอ้ตัวตัดเนี่ยมันยังไม่มีในสมัยก่อนมันก็สร้างโดยการตีกระบอกก่อนเพราะเหรียญทำไม่เยอะ พอตีกระบอกเสร็จปุ๊บ ถามว่าทำไมสมัยก่อนถึงตีกระบอกแล้วมาเปลี่ยนเป็นเลื่อยมันเกิดจาก
นั่ง
ความต้องการผลิตที่เยอะขึ้นในโอ
เลื่อยทีละองค์ทีละองค์นะก็จะเลื่อยหมด
มันเกิดจากการผลิตที่เยอะขึ้นไง ในแรกๆมีร้านรับทำเหรียญโอ
อืม
ก็ผลิตเหรียญแค่ไม่กี่หลวงพ่อ แต่พอเริ่มมีความต้องการในการผลิตมากขึ้นไอโรงงานอ่ะมันต้องคิดอัตโนมัติว่าจะมีวิธีไหนที่ผลิตได้เร็วกว่านี้ ถูกไหมครับถ้าคุณตัดหญ้าแค่ข้างบ้านอ่ะเอาจอบถากก็ได้ แต่วันหนึ่งก็ช่วยตัดหญ้า ที่3 ไร่ทีคุณจะมาจอบถากอยู่มาล่ะ คุณต้องไปใช้เครื่องตัดหญ้า มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร นะฮะดังนั้นเมื่อความต้องการเหรียญเพิ่มมากขึ้นโรงงานก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบล็อก2ตัวแบบนี้ไง
อืม
เนี่ยบล็อกหน้าบล็อกหลัง
ตัดเสร็จเลย
วางแผ่นเข้าไปปุ๊บตามมีปีกออกใช่ไหมแล้วก็เลื่อยออก เลื่อย ช้าไหม ช้าแต่มันก็เร็วกว่าตีกระบอกไง
ใช่
แล้วมันจะมีวิธีเร็วกว่ามานั่งเลื่อยทีละเหรียญไหมก็ไปทำตัวตัดมาไง มันก็แค่นั้นตัวตัดสมัยก่อนไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ถูกป่ะเป็นขาไก่
เขาถามว่าไฟฟ้าไม่มีแล้วใช้อะไรเคยถามเนี่ย
ฮะ
เคยถามว่าไฟฟ้าไม่มีใช้อะไร
พูดอย่างเดียวไม่สึกมึงไม่ออกไปหาอะไรเลยแล้วนะแล้วเวลาเขาหามาให้ก็ขยันต่อต้านอีก เอาหนังสือกลับมา
ไฟฟ้ายังไม่มีเลยทำเหรียญได้ไงวะ คนเคยพูดเนี่ย
นะตัวตัด ผมให้ไปหมดแล้วในเล่มนี้ นี่ตัวตัดยุคที่ไม่มีไฟฟ้า เห็นป่ะเขาใช้เกลียวหมุนเรื่อยๆเหมือนแม่แรง นึกออกไหม
อืม
เหมือนแม่แรงเนี่ยใช้เกลียวหมุน
แล้วเครื่องนี้ที่พี่ไปได้มาจากไหนมาเนี่ยไปได้รูปนี้มาจากไหน
ไหน อันนี้อยู่ที่ร้านพุทธมงคลโลหะกิจ เห็นไหมข้างล่างนี่
เวลาพี่ทำหนังสือในพี่ไปถึงที่เลย
ไม่ไปถึงที่จะเอารูปมาได้ไง
เชฟตาม Google น่ะ
ฮะ
ไม่มีไม่ได้บางทีผมไปบอกผมรับเลย
นี่ เห็นไหมครับเนี่ยคือตัวตัดทั้งหมดเนี่ยตัวตัดกี่ตัวที่ตัดผ่านตัวตัดแบบนี้เห็นป่ะ อันนี้คือไม่มีไฟฟ้าก็ใช้หมุนไอการหมุนแบบนี้มันจะแรงดันอะไม่เยอะฉะนั้นเหรียญสมัยก่อนเวลาตัดมันจึงปิ้นหลังอะมันจะบาดต้องตะไบเก็บไง ป่ะอ้าวแล้วใช้แบบนี้มันช้าพอมีไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าสิ เห็นป่ะ มีไฟฟ้าเสร็จปุ๊บมันก็ยังช้ามีไฮดรอลิกตัดแบบไฮดรอลิกสิ
ปึ้งปึ้งปึ้งเลย
มันได้แค่พัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เหมือนโทรศัพท์สมัยก่อนหมุนทีละอย่างพอหมุนเสร็จก็มากดปุ่มแหมกดปุ่มมันก็ช้าถูกป่ะต่อมาเป็นอะไรมือถือเดี๋ยวนี้ touch screen มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ครับ โอเค เหล็กรางรถไฟ นี่คุณณเดชน์เป็นคนพาผมไปโรงงานพี่น้อง นะฮะ ฉะนั้นน่ะจึงบอกว่าการผลิตอ่ะ แม่พิมพ์โอมันไม่ได้มีแบบเดียว มันมีมากมายหลากหลายแบบแล้วแต่งานของแต่ละโรงงาน นะฮะเหล็กรางรถไฟมีการเอามาใช้ ทำแม่พิมพ์ไหมเหล็กรางรถไฟมันแข็งไง มีการมาใช้ไหมมี นะครับมี สำหรับโรงงานที่ได้เหล็กตัวนั้นมาแล้วเอามาประยุกต์ใช้ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกโรงงานจะใช้แบบนั้นหมดแต่โรงงานที่ได้มาแล้วสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ นะครับก็คือเหล็กรางรถไฟก็มีถูกป่ะเหล็กกลึงก็มี จะบอกว่าอันไหนมีอันไหนไม่มีถ้ามันมีทั้งคู่ก็คือมีทั้งคู่แล้วก็แปลกไอ้วงการนี้รับว่ามีทั้งคู่ไม่ได้เป็นอะไรกันก็งงเหมือนกัน นี่ใช่ไหม ไลค์เห็นไลค์แชร์อาจจะตกใจอะ นี่เหรียญที่ผลิตจากเหล็ก รางรถไฟคือพ่อหนึ่งห้วยลง เห็นไหมเนี่ย
อันนี้ก็เจอบล็อกมา
เหล็กรางรถไฟเห็นไหม มันจะเป็นตัวไอเห็นไหมแล้วตัดครึ่ง
นี่ คือชุดนี้พี่ไปเจอที่โรงงาน
โรงงาน พ่อหนึ่งห้วยลง นี่เหล็กรางรถไฟ
ว่าอะไรพี่ ไหนผมดู ดูไม่ออกว่ะ
เนี่ย แกะคล้ายเหรียญพระกุลพระนอนนะศิลปะ ปี9กว่า เห็นไหมเขาจะมีเนี่ยเหล็กรางรถไฟ ซึ่ง การที่ได้เหล็กรางรถไฟมาแล้วเอามายุคเนี่ยเขาเอาไปติดกับแท่นพิมพ์อ่ะโดยใช้กาวติด กาวหนังสัตว์ กาวหนังควาย เนี่ยซึ่ง เป็นเหล็กรางรถไฟก็มีเป็นเหล็ก เหลี่ยมก็มีเหล็กกลมก็มี มีทุกแบบ เราจะนึกอะไรได้อ่ะเอาง่ายๆว่าบางที่อ่ะที่มีมีดก็ซื้อมีดอย่างเดียว แต่บางที่ที่ร้านทำรถ10 ล้อก็เอาแหนบมาตีเป็นมีด แต่ไอ้ที่ที่ไม่ได้มีร้านทำอู่10 ล้อจะมีแหนบมาตีเป็นมีดไหมก็ไม่มี ฉะนั้นมีดทำจับแหนบรถยนต์มีไหมมี อารมณ์นี้ครับ โอเค <coughs> ก็ถือว่าเนี่ย สิ่งที่ผมอธิบายก็คือสิ่งที่ ผมอธิบายมาแล้วน่าจะหลายสิบรอบมากที่มีคลิปอยู่ใน YouTube หมดแล้ว
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
HK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย